เทคนิคการทำมาม่าผัดให้เส้นเหนียวนุ่มไม่เละไม่แฉะ ทำยังไง นี่นะครับเส้นมาม่าแบบแห้งๆนะครับแล้วก็ เอาเส้นอะมาแช่น้ำนี่ แช่น้ำไว้ เอาเครื่องออกมา แล้วเราก็จะ นี่ครับตรงนี้มันจะเป็นกากของเขาเนี่ย แบบนี้นะครับก็ เข้าปากเลย นี่นะครับก็เอาเครื่องเขาออก นี่ อันนี้ใหญ่ๆก็ลงได้แต่เล็กๆก็ไม่ต้องลงไปหรอก ไม่ต้องลงไปเข้าดูอ่ะเข้าเข้าเข้าปาก แช่น้ำไว้สามนาที ช่วงรอคอแห้งอืมไม่ใช่ ช่วงรอก็จะมาหั่นผักนะครับก็จะเป็นผักคะน้า คะน้านี้เราก็ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับปอกเปลือกตรงก้านเขาเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วเราก็จะหั่น หั่นเฉียงๆ หั่นบางๆเอ๊ะมันปอกดียังวะเนี่ย อืมดีก็ดี นี่ หั่นเฉียงๆ เดี๋ยวตรงใบเนี่ยไม่ต้องหั่นเฉียงแล้วหั่นตรงๆกันเนี่ย นี่ตรงนี้ก็ตรงก้านหั่นเฉียงๆโอเคตรงนี้ก็หั่นตรงๆ กุ้งที่ใช้นี่เป็นกุ้งกุลาดำนะครับแล้วก็ปอกเปลือกผ่าหลังเอาเส้นดำออกเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะไว้หางนะครับเพื่อความ ยิ่งใหญ่โชว์นิดหน่อยกระเทียมนะครับก็ตบก่อนแล้วค่อยสับแบ่งกันตบ นี่เราจะตบแบบวิธีนี้แบบนิ่มนวลนะครับไม่กระเด็นนะครับเสร็จแล้วก็ สับหยาบๆ ครบเวลาแล้วก็จะสะเด็ดน้ำนะครับ อันนี้ก็จับจับดูนะครับว่าเส้นเขานุ่มไม่นุ่มยังไงนะครับนี่ ถ้ายังไม่นุ่มนี่ก็เพิ่มเพิ่มเวลาไปอีกนะครับเป็นแล้วแต่นะครับก็ ห้าหกนาทีอะไรก็ว่านไปนะครับนี่เครื่องปรุงของเขานี่ก็จะใส่ไปแค่ หนึ่งซองนะครับเพื่อลดปริมาณความเค็มนะครับใส่แต่ เครื่องปรุงนะครับ อ่านี่นะครับ ถ้าอยากจะได้เผ็ดๆก็ใส่พริกไปด้วยนะครับแต่อันนี้เดี๋ยวเด็กกินนะครับไม่ใส่พริกใส่ปะ
ไม่ใส่
ไม่ไม่ใส่ไม่ใส่โอเค นี่นะครับเราก็ต้องใส่น้ำด้วยนะครับเพื่อเขาจะได้กระจายตัวแบบง่ายๆนะครับนี่ใส่น้ำไปนิดหน่อย แล้วก็เครื่องน้ำมันของเขาเนี่ยเดี๋ยวก็จะใส่ในเส้นเลยอ่า นี่ใส่ในเส้นเลย นี่ออกไว้ให้ อืมนิ้วไม่มีแรงนะอันนี้ก็คือเราจะ ใส่ที่เส้นเลยนะครับ เป็นน้ำมันแบบน้ำมันหมูนะ
ใช่
น้ำมันหมูหอมเจียว ใช้มีดดีกว่า ตอนนี้ก็ ไม่มีรสชาติอะไรนะครับเราก็จะใส่หมดเลยเพื่อความหอม อ่าไม่เหมือนเครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงนี่ใส่ ซองเดียวนะครับเดี๋ยวเราก็เราก็จะปรุงอย่างอื่นอีกทีนึงนะครับตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไป คลึงกระทะให้น้ำมันกระจายทั่วกระทะ เสร็จแล้ว ใส่กระเทียม กระเทียมแบบว่าพอหอมๆนะครับเสร็จแล้วก็จะใส่กุ้ง กุ้งวันนี้ก็ ครึ่งกิโลกรัมนะครับ จัดหนักๆเลย เป็นกุ้งกุลาดำ อ่า นี่ครับกุ้งกุลาดำครับ อันนี้กุ้งจะสุกประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเอาขึ้นมาเลย เราไม่ต้องการให้เขา overcook นะครับถ้าเขาสุกเกินเนี่ยก็เนื้อก็จะ แข็งเหนียวไม่อร่อยเราต้องการแบบกรอบเด้งเด้งดึงอ่าเอาขึ้นมาพักก่อนพักในใส่มันเนี่ยแหละใส่ในเส้นเลย แบบนี้โอเค เสร็จแล้วก็จะใส่ใส่ไข่เลยใส่ไข่ ใส่อยู่นี้ใช้สี่ฟองนะครับบำรุงเลยบำรุง สี่ฟอง เต็มที่เต็มที่ น้ำมันเนี่ยที่ใส่ลงไปเนี่ยมันเหมือนดูน้อยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาอยู่ที่เนื้อกุ้งนะครับก็เดี๋ยวไม่ใช่ปัญหาเราเติมไปเดี๋ยวจะมันใหญ่ตอนนี้เราก็จะใส่น้ำมันเอาเท่านี้แหละเอาแค่ติดติดติดกระทะนั่นแหละ นี่นะครับก็น้ำมันก็เอาแค่ติดก้นกระทะก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเหมือนแบบไข่คั่วนะครับไข่คั่วเนี่ยแบบนี้เนี่ย หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยเสร็จแล้วก็จะใส่ ใส่อะไรวะเนี่ยคะน้าอ่าใส่คะน้าลงไป คะน้าลงไปผัดเลย เราต้องการให้เขาสลดนิดนึง เห็นไหม โอเคตอนนี้ก็ สลดนิดนึงแล้วพอได้พอได้ ใส่เลยครับใส่เลย นี่นะครับเต้นกับ เต้นกับอะไรอ่ะเต้นกับกุ้งโอเค นี่ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเบาไฟนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะทำการ ปรุงรสปรุงรสนี่นะครับก็ตามน้ำปรุงของเขาแหละที่เราปรุงไว้นี่ใส่น้ำด้วยนะครับจะได้กระจายอย่างทั่วถึงนะครับ นี่แบบนี้ โอเค แล้วก็จะตามด้วย ซอสหอยนางรม เพื่อความเข้มข้น โอเค แล้วเราก็จะมี โชยุนะครับโชยุนี่นะครับออกแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นโชยุโชยุ อยู่ไป โอเค อันนี้เราก็จะเพิ่มความหวาน น้ำตาลครับใส่ลงไป เฮ้ยไม่พออีกหน่อยโอเค แล้วก็เราจะเพิ่มความ อูมามิอ่า อร่อยมากอร่อยมากใส่ไป โอเค ผัดต่อ โอ้โหนี่นะครับ สามซองครับผม เต็มกระทะเลยนะครับเต็มกระทะ นี่นะครับเราไม่ได้ลวกนะครับนี่ครับเต็มกระทะ อันนี้เราก็จะผัดจนได้เลยนะครับนี่นะครับก็ผัดไปเรื่อยๆ โอเคใช้ได้แล้วนะครับก็จะใส่ความหอมจากพริกไทยนะครับพริกไทย อันนี้ก็ปิดไฟเลยพอเขย่า
เอายัง
ตัดใส่จานเอาดิเฮ้ย <laughs> ก็นานไปหน่อย นี่นะครับเหนียวนุ่ม ไม่เละไม่แฉะ ไม่ขาด เสร็จแล้วครับมาม่าผัดไข่ใส่กุ้งพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ เส้นเหนียวนุ่มไม่เละไม่แฉะแบบนี้ มาครับมา โอ้โหจ้วงไปเจอกุ้งเลยโทษเดี๋ยวเอาเส้นก่อน โอ้โหควันขโมงเลย อืมเหนียวเส้นนุ่มๆ เหนียวเด้ง อืม กุ้งก็ได้มากุ้ง อือ กุ้งนี่ ตัวใหญ่ เด้งๆเลย ถือมากครับเมื่อย หนัก ก็เดี๋ยว เราจะให้เด็กกินก็คือเราไม่ปรุงเผ็ดอ่าถ้าอยากได้เผ็ดก็ เดี๋ยวก็ใส่พริกกันต่างหากเอาเองแล้วกันอืม เทคนิคง่ายๆนะครับก็เอาไปทำกันได้นะครับ